ขอนขายาวค่ะ อันนี้มัน เป็นเห็ดขอนป่าขายาว ดู มันออกเยอะมากเลยค่ะ ดูกอนี้ เก็บกอนี้ไปแกงดีกว่า นี่ค่ะ น่าจะแกงกินได้อยู่ค่ะ นี่ มันขึ้นตามต้นไม้ค่ะ มันเยอะปล่อยให้มันสวย ตามต้นไม้ค่ะ แต่บางคนเขาก็เอาไปแกงกินนะคะ แต่ดูในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าแกงกินได้